ยิ่งใหญ่สมเป็นซุปตาร์แฟนๆปิดสนามบอลเตรียมตัวฉลองหลังพระเอกคนนี้เรียนจบ ก่อนอื่นเราต้องขอแสดงความยินดีกับพระเอกหนุ่มไบร์ท วชิรวิชญ์ ชีวอารี ที่ตอนนี้สำเร็จการศึกษาจากคณะ Marketing หลักสูตรนานาชาติ Bangkok University International หรือ บี ยู ไอ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยวันนี้ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือกำหนดวันเข้ารับปริญญานั่นเองค่ะ และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้มีแฟนคลับไปจับจองที่นั่งบริเวณสนามบอลหน้าเวทีเพื่อรอต้อนรับไบร์ทกันอย่างมากมาย แถมยังมีซุ้มให้ร่วมสนุกเพียบ รวมไปถึงรถฟู้ดทรัคที่มาไว้บริการเต็มพื้นที่ต่อแถวแบบยาวเหยียด เรียกได้ว่าเป็นงานฉลองการเรียนจบที่ยิ่งใหญ่สุดๆเลยค่ะ